สี่ราศีเตรียมตัวเตรียมใจไว้ให้ดี ดวงจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเลขเสริมดวง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม สี่ราศีที่ในช่วงนี้เตรียมตัวเตรียมใจไว้ให้ดี ดวงจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ เปิดดวงชะตาสี่ราศีดวงมาฟ้าเปิด ไม่ว่าจะทำงานใดก็มีโอกาสประสบความสำเร็จ และคุณจะกลายเป็นดาวเด่นในไม่ช้า จะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่กำลังจะคลืบคลานเข้ามา โดยมีทั้งหมดดังนี้ ราศีแรกได้แก่ชาวราศีมีน เรื่องของการงานขอให้ชาวราศีมีนเตรียมตัวให้พร้อม เพราะการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่กำลังจะคลืบคลานเข้ามาหาคุณอย่างช้าๆ แนะนำให้คุณทำบุญเกี่ยวกับการสร้างหรือซ่อมแซมศาสนสถาน เพื่อเป็นการเสริมดวง ส่วนการเงินหากวางแผนการซื้อทรัพย์สินในช่วงนี้ต้องชะลอไปก่อนนะคะ เพราะรายได้ไม่ค่อยจะแน่นอน ความรัก คนมีคู่ คุณและคนรักต่างช่วยกันสนับสนุนกันและกันให้ประสบความสำเร็จ คนโสดยังต้องครองโสดต่อไปสักพักก่อนนะคะ ราศีถัดมาได้แก่ชาวราศีเมษ การงานดวงแรงในช่วงปลายเดือน ชาวราศีเมษเตรียมตัวเตรียมใจเอาไว้ให้ดี เพราะดวงคุณมีเกณฑ์เกิดการเปลี่ยนแปลงโยกย้าย เกี่ยวกับการทำงานในช่วงระยะนี้ แต่ไม่ต้องกังวลใจไปนะคะ เพราะจะเป็นการเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดีกว่า การเงินอยู่ในเกณฑ์ที่ดี แต่หากมีปัญหาก็จะดีขึ้นในไม่ช้า ความรัก คนมีคู่ช่วงนี้วุ่นวาย เพราะคุณคิดแต่เรื่องงานจนไม่ค่อยมีเวลาให้กัน คนโสด แม้ว่าอยากจะมีคู่ แต่ดวงชะตายังไม่เอื้ออำนวยให้พบรักแท้ ราศีถัดมาได้แก่ชาวราศีพฤษภค่ะ การงานช่วงนี้ยิ่งทำก็ยิ่งได้ ดวงมาฟ้าเปิด ไม่ว่าจะทำงานใดก็มีโอกาสประสบความสำเร็จ และคุณจะกลายเป็นดาวเด่นในไม่ช้า แนะนำให้คุณทำบุญบริจาคเงินซื้อเครื่องมือแพทย์เพื่อเป็นการเสริมดวงค่ะ การเงินคุณจะพบค่าใช้จ่ายอันหนักหน่วงในไม่ช้า แนะนำให้คุณเริ่มวางแผนการใช้เงินตั้งแต่ตอนนี้จะดีที่สุด ความรัก คนมีคู่ ความสัมพันธ์พัฒนามากขึ้นตามกาลเวลา คนโสด มีเกณฑ์มีคนมารักมาชอบ ซึ่งมีคนรักคุณอยู่ แต่ไม่กล้าแสดงออก ราศีสุดท้ายได้แก่ชาวราศีพิจิก การงานมีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงไม่เหมือนเดิม หากอยากย้ายงานก็จะได้ย้าย หากทำงานที่เดิมก็จะมีการเปลี่ยนแปลงหน้าที่ความรับผิดชอบ แนะนำให้คุณจัดโต๊ะทำงานใหม่ เพื่อเป็นการแก้เคล็ด การเงินแม้ว่าจะมีเรื่องให้คุณต้องใช้จ่าย แต่ก็ไม่ทำให้การเงินมีปัญหาแต่อย่างใด โดยมากจะเป็นค่าใช้จ่ายที่จำเป็นทั้งนั้น เรื่องราวความรัก คนมีคู่ ความสัมพันธ์กำลังค่อยๆพัฒนาไปอย่างมั่นคง คนโสดยังไม่มีเกณฑ์จะได้พบรักแท้เสียที เปิดดวงสี่ราศี ดวงรวยดวงเฮง ราศีรักก็ปัง เงินก็ปัง เตือนราศี ระวังเกิดปัญหาไม่ทันตั้งตัว ถามถึงราศีดวงรวยครึ่งปีหลัง ราศีที่โดดเด่นที่สุดได้แก่สี่ราศี ราศีที่โดดเด่นที่สุดคือราศีเมษค่ะ ราศีเดียวกับดวงเมือง ดวงเมืองปรับเปลี่ยนก่อนหน้านี้อาจจะขึ้นขึ้นลงลง ช่วงนี้จะนิ่ง สำหรับชาวราศีเมษ เป็นเกณฑ์ที่ดวงการเงินปากพารวย ส่วนอีก3ราศีคือ ราศีตุล ราศีกรกฎ ราศีมังกร เป็น3ราศีที่มีดวงรวยดวงเฮง ส่วนราศีที่อยู่ในเกณฑ์ต้องระมัดระวังทุกเรื่องได้แก่3ราศี ราศีแรกได้แก่ราศีพิจิก ให้ระวังเรื่องงานหรือการยกเลิกอะไรบางอย่างกระทันหัน การเปลี่ยนแปลงกระทันหัน แนะนำให้ไหว้พระพิฆเนศ ศาลหลักเมือง ราศีที่สองที่ต้องเฝ้าระวัง ได้แก่ชาวราศีกุม ให้ระวังเรื่องการเงิน เกิดปัญหาแบบไม่ทันตั้งตัวในช่วงครึ่งปีหลัง แนะนำให้ไหว้ท้าวเวสสุวรรณ ไหว้องค์พญานาคราช ราศีที่ต้องเฝ้าระวัง ราศีกัน ให้ระวังเรื่องรักสามเศร้าเราสามคน แนะนำให้ไปไหว้พระแม่ลักษมี พระนารายณ์ วัดเทพมนเทียน หรือไหว้พระแม่อุมา วัดแขก ส่วนราศีรักรุ่งไปไหนมาไหนก็สวีทหวานกันมาก ต้องยกให้สองราศี คือราศีเมษและราศีมีน โดยเฉพาะราศีเมษเรียกว่ารักก็ปังเงินก็ปัง ขอให้ทุกท่านสมหวังดังคำทำนายทุกประการ สาธุ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังช่องเลขเสริมดวง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ขอบคุณค่ะ